เสียงสาวเวียดนามนี่แม่งน่ารักนะไอ้เหี้ย
กูจะฟ้องเมียมึงพี่
เนี่ย ไม่แค่ชมเฉยๆแบบเสียงมันดูแบบ
แค่จะไม่เฉย
ถ้าเสียงงั้นไอ้เหี้ยกูเอามีดแทงแก้วหูกูแตกดีกว่าไอ้สัตว์
ผมพี่เป็นคนเสียงดังเวลาพี่ร้องไงวะโอ้
เฮ้ยมึงเป็นอะไรกันไอ้พวกปัญญาอ่อนเลย
เอาเล่นวะ
มีแต่กูเนี่ยสติดีสุดอะ
ลิเกเฟ่ลิเกเฟ่
เอ๊ะแต่สาวเวียดนามเสียงน่ารัก
ไมต้ามันไม่ดีหรอ BTR มาถึงย้าย น่าจะใช่นะของมันฟาร์มน้อย
หัวคุย อย่าหัวคุย
ลิเกเฟ่ ลิเกล่า
ป้าจ้า
เอาเดี๋ยวพี่
เจนี่
ผมรอดูคลิปอยู่
คลิปอะไร
เพลงอะไรมา ตอนเดินเข้าสนามอะ
ยามลงเชยโปรดโบยพัดมา สุขอุราแสนสุข
รอเดินเปิดตัวมอแมนกูเต้นอ่ะรอเลย
ผู้หญิงอย่างมึงกูไม่มอง
มาเรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงเอาหัวผ้าเตียงเอาขาผ้าตา คนมันก็มีหลายท่าแต่สงสารมาดีมันมีท่าเดียว หอยเป็ด ต้องหอยอะไรวะจุฬามึงหรืออะไรวะไอ้เหี้ย หอยไม่มีหอยต้องหอยเด็กอนุบาลกินแล้วมีพลัง
มันชื่อเพลงอะไรวะ
อะไรไหมลุงลัง เห็ดแช่เย็น
มันชื่อเพลงอะไรนะกูลืมว่ะ
กูก็ลืมกัน
โอ้ท็อปเซิร์ฟกูตายห่าแล้วอู้เป็นเปล่าวะ
กูเย็นแล้วทิ้งกูไม่รับเป็นบอ
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
มึงกูไม่มอง
อีดอกทองอีหอยผัดเผ็ดอีเห็ดแช่เย็น
ต้มอ้าว
เพลงเดียวกันเปล่าวะ
เอ้ยไม่ได้ฟังครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนมัน stream อยู่ด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
เพลงชื่ออะไร
<laughs> มึงเหรอ
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเพลงพี่มันเป็นเพลง
เพลงโคตรสว่าง
อ๋อเป็นเพลงเด็ก เพลงเด็กกันเนี่ยใช่ป่าวะอันนี้ป่าวะ
เด็กเบญจมาเป็นเด็กเบญจมา
เออเดี๋ยวมันจะมาเด็กมันจะมา เปิดไหนเปิดไหน
<laughs>
กูจะฟันเสียให้กูเย็ดแล้วทิ้งกูไม่น่าเป็นพ่อ
เพลงเหี้ยอะไรวะไม่เคยฟังวะ
ไม่เคยฟังได้ไงวะเฮ้ยโตมาได้
เพลงเก่าแล้วเหี้ย
ไม่เคยฟังได้ไงวะเพลงอย่างดังเลยพี่ผมเกิดช้ากว่าพี่ผมยังเคยฟังเลย
ไงวะ
กูรู้แต่อะไรไอ้เห็ดต้มยำอ่ะ
พี่เรียนโรงเรียนอะไรเนี่ยโรงเรียนพี่มันเด็กดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เด็กโรงเรียน
ตัวอีจับอีชิงม้าเกิด
<laughs> stream ไม่บินพี่ stream แข่ง stream แข็ง มันพูดไม่จังไง ถ้าพูดจังน่าจะโดน
มีหลายท่า สารมาที่มันมีท่า ก็คอยถูกลา คอยมีราคา คอยมาฮีโด คอยคน คอย ต้องคอยเมืองนอน คอยไม่มีคนคอยเด็กอนุบาลและมีแล้วมีอะไรละอีมอยลูก
<laughs> เพลงอะไรวะ <laughs> ยังปั่น
เพลงเด็กเป็นจะมา
โอ้ยวง what the fuck วง
ไปโทรไปเมื่อกี้น้อง
รถฮอกเว้ยรถฮอกมีคน
เดี๋ยวผมไปผมนั่งด้วยนั่งด้วย
ยาร์ดไม่อยากเข้าอ่ะ
เฮ้ยรถมูฟรถมูฟเข้าลงรถเข้าลงรถ สองตัวแค่สองตัว โอ้ยยางกูแตก
อุ้ย ชิบหายแล้วเราได้สมัครครับเสีย
ผมไม่โดน
Their vehicle is smoking!
น้อง
ลงรถนี้ปะ
เหลือลงรถ มี
มีในรถมี
มีสองตัวมีสองตัว แค่สองพี่โดน
มันยังไม่เปิดลงรถด้วยอยู่ข้างในยังไม่เปิดลงรถ
ปิดคิวให้หน่อยเด
ได้
หลังลงรถมี
ลงตัวหนึ่ง
ไว
เออ้
เดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึงเอาน็อกแล้วใช่ไหม
ใช่
น็อกแล้วน็อกแล้ว
แล้วก็
คนไทยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยมาเพื่อนมาหากู
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวฮิปหายอ่ะ U A E U A R
พี่เราไม่เคยฟังจริงเหรอวะ เพลงอย่างดังอ่ะ
ไม่ฟังมันจนจบอ่ะแบบเคยฟังอะไรวะ ชิงหมาเกิดอะไรต้มยำอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้ววะ
ยังไงผัดเผ็ดอีเห็ดต้มยำมีหน้ากระมังหนึ่ง
เออ ไม่เบนพี่มันไม่ได้พูดจังอ่ะ จังแบบว่าชัดเจนอ่ะไม่หรอก บินก็ซวยอ่ะเงินยังไม่ได้ถอดเลย TikTok อ่ะ
ขับไปหน่อยได้ไหม ดูครับ
บินไม่เท่าไหร่กลัวมันโดนไฟอ่ะนะ
เกือบแสนเลยเหรอ
ก็แย่แล้วครับ หมื่น 20,000
ไม่ถอนออกมา
เฮ้ยโมขึ้นไม่เก็บรถ พี่ถอนแล้วแต่พี่ถอนรอค่าเงินที่มันสูงไงมันจะได้ถอนเอาคุ้ม
เก็บไปแล้วเหรอก็จะ
ๆใช่โมขึ้นไปแล้วอ่ะ เฮ้ยแหลกว่ะ เฮ้ยมันเหินไอ้เหี้ยแม่งเหิน <laughs> มันเหินรถ
เฮ้ยมันเหลืออะไรอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเหินแบบมันเหินเลยอ่ะเหินที่เราเหินกันอ่ะ เหินขึ้นไปเลยอ่ะ กูเหินบ้าง เฮ้ยบ้านกูมี
เฮ้ย อุ้ยเกือบสวย
Help!
โอ
เฮ้ย้
Help!
โอ้ยเหลือบ้านระเบียงกับหลังเนิน
กูมา save ให้โทร
เออทำไม่ได้
ขับไปเอาหลังเลยอ๋อใช่
เฮ้ยขวาออกมาโทนี่ ตรงนี้
Watch out!
มันจะมาชุบเพื่อนหลังกล่องนี้รอเน็ตเลย
Watch out!
ที่พี่มาร์กอะหลังกล่องอะ
เจ็บเจ็บเจ็บได้เจ็บเจ็บเจ็บ
อะไรวะ
เหลือเนินซ้ายอะ
พี่เน็ตไปนะ
เจ็บเจ็บตัว อยู่ยิงก็ไม่มา
นึกว่าตัวน้องตัวไกล
หรอก สวยสวยสวยเจ็บมือหน่อยจะปลดมือชิบหาย
สั่งดิสั่งข้าวดิ
ได้ครับ หิวแล้วเหรอ
หิวแล้ว ไม่หิวบ่อยอะ
เย้ถิวบ่อย
สั่งดี ขี้เกียจอีกแล้วแล้วเมื่อไหร่จะได้กินครับพี่ฟิล์มอยู่
<laughs>
อะไรคือเพียวลอขุวะ
ฮะ
รู้จักแต่เพียวริขุนะ แฟนผมพิมพ์มาเพียวลอขุ
เดี๋ยวรอคู่ เออ
อยากกินเพียวลอขุ
ยังไม่บินครับยังไม่บิน รออะไรอ่ะ เฮ้ยมีรถมานะพี่ รถน้องๆหลุดหน้าครับ
Watch out!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอา
อุ้ยเอาเลยเก็บไว้เก็บไว้เก็บเดี๋ยวเอาให้เลย
เจ็บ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 
เก็บนะ
วันน็อกเหรอวันมอวันมอ นายอ่ะ นาย
มีสองตัว
ไม่
ซิกมาบอยซิกมาบอย ย่า
ชอบอ่ะไซก้าเคไมเนี่ยแม่งแรงเดียว
ใช่เหรอ แรงนะยิงเจ็บเมื่อกี้
กินแล้วมีพลังอะไรหอยปากเป็ดเอียต้มยำ
เฮ้ยแหลกว่ะ ดอกไม้เปล่าวะ เฮ้ยหน้าเมืองยิงกัน
เห็ดแช่เลยต้มยำวะ
วงบนเว้ย
พี่แมน
หืม
เห็ดแช่เย็นหรือเห็ดต้มยำวะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่เพลงมันเข้าเส้นกันอะแต่ก่อนผมเปิดฟังอยู่อะ เฮ้ยอีกซอลามมันอยู่ลามมันอยู่สองที่ บนหลังคาบ้านเลยเห็นปะ
นี่มีรถเลื้อนด้วย
อุ้ย เอาใครอะ ตึกผมมีนะเว้ยติ่มอยู่
เท็กซัสปิดเหรอ
เฮ้ยชั้นสอง
แต่อยากกิน KFC เอ็งกินอะไรอ่ะ
ทุกคนรอด
Help!
กินอะไรก็บอก
เฮ้ย ต้องเป็นที่ไหนต้องลากวะ
Help!
โอ้โห แล้วมันล่าเหี้ยโทรไม่สนเหี้ยอะไรกูเลย
อันนี้ผิดที่ผมปะ
สัตว์
ติดลากนะพวกเนี้ย
ปืนอะไรวะ
กูโดดไปเทรดแล้วนะเว้ยแต่มันไม่สนกูดิมันหลบมุมแบบชิดมุมแล้วมันก็ซ้ำมึงอ่ะ
ดีเบส ได้ เอ้า
ไอ้เหี้ยไม่ได้กระโดดแย่เว้ยจะกระโดดยิงไอ้สัตว์จะเสือกปีน
เสียงพี่แมนเนี่ย
เสียงใครรู้ว่าเหี้ย
เสียงพี่แมนเสียงพี่แมน
เดี๋ยวรอแม่งเลย ไอเว็บรออยู่ กูก็รอเหมือนกัน
เดฟรออยู่
ได้แล้ว
ได้เลย
ผมปวดเบียร์ผมได้เรื่อยๆครับคิวแบบ ไม่ไหวว่ะ แข่งทัวร์นี้เสร็จน่าต้องพัก มือ
มันตายยังวะโทนี่
ไม่รู้ว่ะ
ลมโชยโบกโบยพัดมาจนสุด ราแสน มองไปทางใดจะแสนเพลิดเพลินผู้หญิงทำเมินทำไมมา ผู้จีบผู้หญิง ได้กันกูจะฟันเมียให้ นี้กูไม่รับเป็นพ่อ ผู้หญิงอย่างมึงกูไม่เอา น่าอยากมี
อ๋อโดนไหมสัตว์กำเนิดอะ
แต่ผู้หญิง ยอมเขา
มึนจัด
ที่หน้ากูไม่เอาไม่รอ กูมองมึงมึงไม่มองกู
อืมไม่ใช่
มาเถิด ดอกทองไหลถอยผักเป็ด
เป็ด
เออ
ไอเห็ดต้มยำ
ยำ กินแล้วมีพลังในมา
กินแล้วมีพลังไหลไหมลุงลัง
ก่อน แซ่
เฮ้ย
ใน เพียง ว่าเตียง อา
ตอนนี้อีกเพลงอ่ะเพลงมันชื่อเพลงอะไรวะ
อืม อืม
เออ
อืม สองตัวพี่ เอ้าถอย เอ้าถอย
เอา ไม่ได้วิ่งไปนู่นหรอเฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้ว บอกเลยตีบ้านหนาละ
สองตัวเลย
รอฉลามดิรอฉลามดิมันเอาไม่ให้ทำให้จมวงเลย
เหลือตัวท้ายอ่ะเหลือตัวท้ายอ่ะมันออกไปแล้วเข้ากระดังมาแล้วสนามเหลือตัวท้ายอ่ะชุดเขียวอ่ะกำลังออกรถดอม
あれ、前に何かいる？
รอเป็ดไอ้นี่อยู่อะ
ออกแล้ว
ผมขับรถออกฮะ
เฮ้ยมันไม่ก้าวมันไม่ก้าว โอ้ยขับไปแล้ว
อย่ามาเป็นตอนกูยิงนะขอร้องอะ
บ้านนี้มาเข้าบ้านนี้ มักเหลืองมักเหลือง
ปีนลงละ
อยู่หลังคาเลย
เป็นที่อะไรหลังคาวะ
สโมคขึ้น ขึ้นรถ
ลงมาล่างหลังคา
มีราเซียด้วยวะ
น็อกปะหลังคา
ดิ
ได้
บ้านใกล้ไปหนึ่งพอ
ฉลามออกหมดยังออกหมดแล้วใช่ปะ
บ้านใกล้หมดที่เลย
ไปอยู่บ้านหน้าเพื่อนแล้วบ้านหน้าเพื่อนแล้ว
เอาแล้ว
หน้าพี่แมนอะ
บ้านนี้ตัวหนึ่ง
前方に敵がいるよ。
รู้เรื่อง
ที่สองอะ หน้าชุบหลังบ้านตัวที่น็อกอะ
โกดังมีปะ
โกดังให้มีอยู่บ้าน
ไม่น่า
โอเคกูขึ้นเนินโกดังให้
บ้านใหญ่อะ3 ตัวบ้านใกล้ตัวเดียว
前方に敵がいるよ。
ถ้าจะโมไปเคลียร์ก่อนได้ ติดอยู่ไม่กำแพงก็ไม่บ้านอ่ะ
โมงให้โมงให้
น่าจะติดร้อยป่ะพี่มาเติมพี่มาเติม
บ้าน
เดี๋ยวเข้าไปเต็มทำใจ
อยู่ไหนแล้ววะ
ไม่เห็นนะว่าอยู่ชั้นหนึ่งอะ
บ้านใหญ่ออกมาเนี่ย
บ้านใหญ่แม่งสมองปิดตัวปะ
บ้านใกล้ไปไหนแล้วอะ
บ้านใกล้อยู่น่าจะติด
อยู่ห้องนี้สองตัว
กูเด็กขึ้นจะสอง
หมดวันนั้น
สวย ผมบ้านใกล้เดินกลับไปแล้วเหรอวะ
ไอ้เมื่อกี้มาฟ้ามีรถขับ
ใจ เรื่องที่จะไล่ โอ้ยปิ่งแม่งเบื่อว่ะ ห้องน้ำห้องน้ำ
มา
มีปะ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เห็นมันนอนยิงบนหลังคา
มี หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ
ห้องน้ำหน้าพี่ดน
มีปะ
คนไทยคนไทย
สวย
กูขอหน่อยกูขอหน่อย
เนี่ยเข้าไปอะลอย
โอ้ยเหี้ยชุบกันเสร็จ มึงใช้พวกที่ปากดีไปสัตว์ ฮะ
เยอะ
ใช้พวกที่ปากดีป่ะไอ้เหี้ย โอ้ย
บ้านสี่ บ้านสี่มีครับมันยิงกับบนเนินถนนอยู่ครับผม
ไปข้างบน สิ
เฮ้ยคนไหนคนไหน
ในตีนี้ไม่น่าใช่คนด่าตีนี้เจอบ่อยละ
เออมันอยู่บนเขาอะ
เป็นนะตีบ้านสี่อะ ที่คนไทยอะ
ก็เน็ตนะอยู่บ้านซ้ายแดงก็
อุ้ยไอ้เหี้ยระเบียงกูมี
ต้องไปปิดระเบียงมัน
โอ้เป็นเรื่องเลยทีนี้ไอ้เหี้ย
ยากทีนี้พี่สมมติ
ห้องน้ำมีห้องน้ำมีห้องน้ำมีนะเว้ยระวังถิ่มอยู่
โทรออกได้ปะ
ได้ได้เอาทำยา
เดี๋ยวต้องไปช่วยตรงนั้นปิดตรงนั้นก่อนอะจะได้นี่ไง ตรงเว็บอะ
โอ้ล้อกูแตกหมดเลย
กูรับ
รับด้วยปะ
เดี๋ยวกูรับให้เดี๋ยวกูรับให้
สมมติให้เลยพอตอนกลับมา มารับกูด้วยนะกูล้อกูแตกไปช่วยเอาเว็บหมู่บ้านนั้นดิ
คมจังวะ
มันน้อยหรือเยอะเว็บทรงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เห็นยิงผม ก็บอกเดียวนะ
มาเดมาเดมาเด
น่าระเบียง
เฮ้ยมีคนขับรถมา
前方に敵がいるよ。
เพื่อนมันปะน่ะ หรือมาทิ่มวะ
กูหม่งได้ปะ
ไม่มันสเปรย์นี่มันสเปรย์มันเอ้ยระวังระวังอย่าพึ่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 งบนเขาวนมาทางผม
เฮ้ยขับรถซ้าย
วนมา เฮ้ย แต่บักกี้ตัวท้าย
เฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอาระเบียงได้อะ
หินที่รักไอ้หินเนี่ย
ขับปาดเลย
มาดิ
มันเนตออกมาแค่ทีละลูกเองนี่
You're welcome to drive my Lamborghini.
ที่สองคัน ใครมีบันได
กูลงความยาก
บันไดบันไดบันได ที่นี่ก็ยิง
มึงจะกระโดดขึ้นรถทำเหี้ยอะไรวะ
ปิงยับปิงยับ
ในห้องน้ำอ่ะ
เออในห้องน้ำมีตัวหนึ่งที่กูเห็นนะ
เก็บ option นะ
เฮ้ยบ้านขวามีพี่ดอน
บ้านแดงตัวหนึง
บ้านเดียวอ่ะ
เฮ้ยเชียแล้วไง โอ้ย เล่นไม่ได้แล้วมึงเนี่ยต้องถอยไปเล่นแถวมูเองอ่ะ
สโมกให้อยู่ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำนี่พี่ดอน
ไม่พี่ไม่ได้อยู่ด้วยไม่ได้ไป
กูมา
เออไปอยู่
ทำไมไม่เข้าวะ
ไม่ใช่ออกไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
น่าจะที่บ้านกลางวง
ไม่ยังอยู่นะ
เดี๋ยวบ้านไกลมี
โอ้โหย ต้องมันออกมาเล่นนะ
บ้านไกลเนาะ
โอ้โห
บ้านเดี่ยวมีแล้วบ้านเดี่ยวขวามือกูอะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
มันเดี๋ยว
แต่อยู่นะ
มันแดงก็มีนะล่าสุดที่กูเห็นนะ
โอ้ มีบนหอกูอะตัวนี้ โอ้หมดระเบิดดิเฮียเน็ตควย
เนี่ย
ชั้นหนึ่งหรือชั้นไหนโทร
แล้ววะ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง หลังบ้านอะ แล้วก็ชั้นหนึ่งแล้วตัวเออหลังบ้านตัวนึง
前に何かいる？
หลังบ้านซ้ายตัวชั้นสองตัว
บ้านกูติดอยู่ตรงนี้
คนไหนไปอยู่
เดินถอยไปซ้ายอะ เข้าบ้านชั้นหนึ่ง
เจ็บนะ ตัวในบ้านเจ็บแล้วขวาแล้วขวาตัว
ตัวแต้นะแต้นะ
มาหมดเลย
เดี๋ยวบ้านกลางวงอะ
ใจ จะอะไร
ใช่ เนี่ยมีแค่ตีเฮียสตาร์กับไอเฮียตีคนไทยก่อนหน้าเนี้ยชื่อฮาหน่อยอะ ที่น่าจะเป็นคนด่าจัด ไอเฮียนี่น่าจะไม่ใช่
โอ้ option หมดแล้ววะ
พี่ขบบน
ขับรถที่วน
ล้อแตกนะบักกี้ไปเอามันก่อนได้นะไอ้ยี่นั่นหลุดโซนจัดเลย
มา
โซนเหมือนกูอ่ะสุดท้ายที่เป็นภาระเอาไปก่อนเลย เอามาดิเคลียร์ตัวหลุดโซนอ่ะนั่นแหละ
ฮัลโหลอันจิงโกบราคอนโต
เฮ้ยตรงรั้วเล็กตรงรั้ว
หลังบ้านหลังบ้าน
หายเดี๋ยวเราต้องระวังนะ
Bro, the fuck, where are you bro? Dog.
ตัวท้ายอ่ะ ห้องน้ำเปล่า
ไม่มี
เฮ้ยอยู่กู
คือเหนือเบอร์สอง
Help!
เอ้าอยู่หินนี่เหรอ หินขวา
เย้เด็บยิงได้ด้วยไอ้สัส ไอ้เหี้ยจริงๆไอ้เหี้ย
We are number one.
กดดิฟแล้วก็เกมายิงไอ้สัส
ผมก็ยิงสุ่มเลยไอ้เหี้ยตรงเหล็กอะไม่เจอสิ